ตอนนี้ รอบการแข่งขันจะมีสองรอบนะครับ รอบที่หนึ่งคือรอบแข่งรอบแข่งรอบแล้วนะครับ แข่งสนามเดียวนะครับ ตอนนี้ คาดว่าเราจะซ้อมกันครบสามรอบแล้วนะครับกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่เก้าครับ อ่าเตรียมพร้อมที่จุดสตาร์ทได้เลยครับ เราฟังสัญญาณนกหวีดจาก คุณครู มานพนะครับ โอ้โห ทีมหมอนยางนำอยู่ครับ แพ้หมอนยางนะครับแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับเริ่มแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ แต่ละห้องกำลังนำนะครับ แต่ละห้อง อ่าเข้าไปก่อนนะครับ เซตที่หนึ่ง ได้เปรียบต่อต่อตัวครับ ไปก่อนครับ จบนะครับคู่ สตาร์ทถึงสามรอบแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหโมลามุกชนะนะครับ ตอนนี้ไม่มีล้มครับโอ้โห ทีมโมลามุกชนะไป ไปครับโอ้โหทีมโมลามุกล้มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ แพ้ไป โมลามุกล้มสองรอบเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า โอ้โหสูสีมากครับคู่นี้ ไปแล้วครับไปแล้ว กรรมการ ทีมห่วงยางล้มไปขอไปครับ มันจะประกาศผิดนะครับ โอ้โห ไปครับตอนนี้โมลามุกล้มครับ ไปกันครับ อ่า โอ้โห ไปแล้วครับ ผมรู้สึกครับ เห็นครับเห็นกันครับ โอ้ ทีมที่สี่นำอยู่นะครับนำอยู่นำไหมไม่นำนะครับ อ่าทีมทีมหมายเลขอะไรครับทีมชนะ เอาละครับนี้เป็นคนละมุกทั้งคู่นะครับ ยังได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ตรงไหนโอ้โห เอาละครับตอนนี้เล่นที่สองสูสีมากนะครับโอ้โห ชนะไปสอง เอาละครับตอนนี้นำนำนำโอ้โห โอ้โห ตอนนี้นักกีฬาเริ่มนำแล้วครับ ชนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เราจะ ไปพักหนึ่งนาที สูสีมากนะครับคู่นี้สมศักดิ์ศรีรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วรอบชิงชนะเลิศ โอ้โหสูสีมากนะครับ ตอนนี้นักกีฬาเริ่ม ชนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เราจะ ไปพักหนึ่งนาที สูสีมากนะครับคู่นี้สมศักดิ์ศรีรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วรอบชิงชนะเลิศ โอ้โหสูสีมากนะครับ โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับ
แข่งขัน นะคะเราประกาศผลรางวัลแค่รางวัลที่สามสิบสี่ค่ะเชิญค่ะตัวแทนทีมที่สิบสี่หรือยกทีมมาเลยค่ะยกทีมมาเลยเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันค่ะเชิญค่ะทีมที่สิบสี่ค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ด้วยนะคะที่รับรางวัลรองชนะเลิศมาได้นะคะ พรุ่งนี้เตรียมแต่งตัวหล่อๆสวยๆนะคะอัดคลิปวิดีโอด้วยนะคะแถลงผลนะคะว่าทำยังไง
ฝั่งฝั่งแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สิบด้วยค่ะที่สามารถครองแชมป์ได้ นะคะโอ้หน้าตา ลูกทีมนะคะวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะถึงว่าได้คว้าแชมป์นี้มา คนไหนคะเป็นคนตีวงล้อโอ้โหหัวหน้าทีมเองเลยโอ้โห ห้าสิบเก้าแล้วโอ้ประกาศสักด้วยนะคะว่า